ถ้ามีการให้โอนก่อน และคุณก็โอนก่อนไป เท่ากับว่าคุณเนี่ยถูกหลอกนะ และหลายคนเนี่ยแสวงหาสินเชื่อที่ไม่ตรวจเครดิตบูโร ยุคนี้ปัจจุบันนี้ไม่ว่าที่ไหน เขาก็จะพากันคัดสรรคนกู้ทั้งนั้น ยกเว้นพวกสินเชื่อผ่อนเครื่องใช้ไฟฟ้า พวกสินเชื่อแลกสินทรัพย์อะไรอย่างนั้นแหละที่เขาจะไม่ดู นึกถึงเงินนะครับ นึกถึงtanoilanyai channel นะครับ คนติดบูโร คุณก็ต้องเคลียร์หนี้เก่าซะก่อน ปรับโครงสร้างหนี้มันก็มีผลดีกับคุณนะ อย่าค้างชำระนานเกิน 90 วันกำลังสวย ลดความล่าช้าลงบ้างก็จะช่วยคุณได้ เห็นว่าเจ้าหนี้เงียบๆ ก็อย่าคิดว่าคุณรอดนะ ดอกเบี้ยเพียบนะจ๊ะ การเบี้ยวหนี้ของคุณเนี่ย คุณจะต้องเจอกับอะไรบ้าง คุณลองคิดดูนะ คุณเครียดไหม โดนทวงหนี้ เสียประวัติไหม โดนฟ้องร้องไหม ไหนจะถูกบังคับคดี อายัดทรัพย์ อายัดเงินเดือนอีกด้วย เผลอๆเนี่ยถูกฟ้องล้มละลาย และที่แน่ๆ จะไปกู้อะไรอีกมันก็ยากแล้ว ถ้าคุณยังไม่อยากให้มันเป็นหนี้เสียเนี่ย ทางออกมันก็พอมีนะให้กับทุกคน ขอแค่คุณหยุดฟังแล้วก็ทำความเข้าใจแป๊บเดียว ปลดล็อกทางด้านการเงินให้มันคล่องขึ้น จากการติดขัดสะดุดหมุนเงินไม่ทัน คุณคิดจะกู้เงินที่อนุมัติรับเงินก้อนที่กู้ได้ง่ายกว่าเดิมกว่าที่คุณเคยเจอณที่แห่งนี้เงินกู้คู่มนุษย์เงินเดือนเวอร์ชั่น 2 ในส่วนของเวอร์ชัน1นี่อยู่ไหนอันนี้ไม่รู้ ชื่อเขาก็ระบุชัดเจนเลยว่ารับเฉพาะมนุษย์เงินเดือนเท่านั้น ส่วนอาชีพอื่นไม่ต้องเสียเวลาดูคลิปวิดีโอจนจบก็ได้ ที่นี่อนุมัติได้เป็นหลักแสน เห็นไหมว่าการเป็นมนุษย์เงินเดือนนั้น คือเป็นประเภทอาชีพอันดับที่1เลยก็ว่าได้ ที่ได้รับความมั่นใจแล้วก็เชื่อมั่นจากสถาบันการเงินทุกรูปแบบ มนุษย์เงินเดือนจะสามารถขอสินเชื่ออะไรได้บ้าง ขอจากที่นี่ 1. สินเชื่อเงินก้อนผ่อนสบาย 2. สินเชื่อส่วนบุคคล 3. สินเชื่อผ่อนมือถือ 4. สินเชื่อผ่อนเครื่องใช้ไฟฟ้า เดี๋ยวเราจะแจงข้อดีแต่ละสินเชื่อให้คุณได้ฟัง คุณจะได้ง่ายต่อการตัดสินใจ สินเชื่อตัวที่ 1 สินเชื่อเงินก้อนผ่อนสบาย แน่นอนว่าเป็นการพิจารณาวงเงินจากรายได้รายจ่าย แล้วก็ดูเครดิตสกอร์ อนุมัติได้ถึง 200,000 บาทเป็นต้นไปเลย เหมาะกับคนที่จะเอาเงินไปปิดหนี้ ไปตัดจบปัญหาต่างๆของคุณเนี่ยอาจจะต้องใช้คนค้ำหรือไม่ก็หลักทรัพย์ด้วย สินเชื่อตัวที่ 2 สินเชื่อบุคคล ตัวนี้ไม่ต้องใช้หลักประกัน เชื่อว่าหลายคนคงชอบแบบนี้ แต่ว่าเขาจะอนุมัติได้เนี่ยตั้งแต่ 20,000 บาทเป็นต้นไป หากว่าคุณกู้น้อยๆ มันก็สบายใจดีนะ แล้วสินเชื่อตัวนี้ก็มีโปรโมชั่นด้วย เขาจะคิดดอกเบี้ย 0% ในช่วง 2 รอบบัญชีแรก ต่อมาสินเชื่อตัวที่ 3 เนี่ยก็คือสินเชื่อผ่อนมือถือ ตัวนี้ก็ไม่ได้ง่ายนะ เพราะว่าเขาดูบูโร และตัวที่ 4 สินเชื่อผ่อนเครื่องใช้ไฟฟ้า อันนี้จะง่ายกว่าตัวเมื่อกี้เลย คือไม่ดูบูโร แล้วก็ให้ผ่อนได้กับทุกอาชีพ แถมเขายังมีสินเชื่ออีกตัวหนึ่งโผล่มานะ ก็คือสินเชื่อบัตรเครดิต สินเชื่อบัตรกดเงินสดอีกด้วย เชื่อเถอะว่าคุณเนี่ยคงจะต้องเลือกเอาเงินก่อน เพราะว่าถ้าหากคุณไม่ได้เงินนะ คุณก็ไปเอาของมา เพราะว่าถ้าคุณผ่อนของเนี่ย คุณก็เอาของนั้นเนี่ยไปขาย แล้วก็แลกเงินมาใช้ได้ด้วย สินเชื่อที่ว่าเป็นของมนุษย์เงินเดือน มนุษย์ที่ต้องมีสลิปเงินเดือน มีเครดิตบูโรดี มีอายุงาน 6 เดือน แล้วก็ต้องมีรายได้เนี่ยเริ่มต้นขั้นต่ำ 13,000 บาท สูงสุดกันที่ 18,000 บาท สินเชื่อประเภทไหนฐานเงินเดือนเท่าไหร่เนี่ย คุณเข้าไปสอบถามเขาได้ อยากจะขอสินเชื่อ อยากจะสอบถาม ติดต่อได้ที่ Facebook Fanpage หรือไม่ก็โทรไปสอบถาม หรือไม่ก็ inbox เข้าไป หรือไม่ก็ไปที่สำนักงาน สำนักงานตั้งอยู่ใกล้สถานีรถไฟฟ้าแบริ่งทางออกที่ 5 ขอให้ทุกคนโชคดีมีเงินใช้ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ